สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครอยากเติมคุกกี้รันแบบเติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ใครสนใจอยากเติมแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ เพื่อนๆ คนไหนเล่นเกมที่มี auto แต่ไม่มีเวลา ผมขอแนะนำนี่เลยครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ ที่จะมาช่วยคุณให้สบายขึ้นนั่นเอง ปิดเน็ตปิดมือถือไปแล้วก็ยังช่วยฟาร์มได้นะครับ มีทั้งใน Android พี ซี iOS เลยนะครับ หรือใครอยากเปิดคุกกี้รันสองจอแบบที่ผมเคยทำก็ทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนแพ็กเกจก็มีหลากหลายราคาตามกำลังทรัพย์ของเราเลยนะครับ แต่ถ้าอยากคุ้มค่าผมขอแนะนำ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ แพงกว่าแต่สบายกว่าสะดวกกว่า แล้วก็สเปคแรงกว่าเกือบ สาม เท่าเลยนะครับ ถ้าใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ เพื่อทุกคน เสียดายเพชรเท่ากับ <laughs> เอ้ยเพชรจะเจ็ดแสนแล้วอะเสียดายมากนะครับ มาครับ บ่นไปงั้นแหละนะทุกคนนะ มาครับ ไม่นะจะขาดฉันในการเตรียมปาร์ตี้ได้ยังไงนะครับ รวบรวมเหรียญ สามพัน อันคุกกี้ชีสเค้กเนี่ยจะให้พูนะครับ อ่า เก็บเหรียญครบ สามพัน อันก็จะได้นะครับ โอเค เฮ้ย พลังชีวิตลดช้าลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่อยู่กับสตรอเบอรี่เนี่ยนะ ตลกกว่า ชีวิตลดช้าอยู่นะ แต่นั่นแหละ เฮ้ย บวกหนึ่ง อ่ะ ผมเอาน้องไวโก้แล้วกันนะครับ เราจะเล่นสายแคนดี้โคนแล้วกันนะวันนี้นะครับ อ่า ได้แคนดี้โคนสองอันนะครับ ผม แล้วถ้าผมจะตกหลุมหรอ <laughs> ตกแน่นอนครับ อ่า เก็บเยลลี่จันเซียวเราได้ดาวออกมานะครับ อ่ะ มาครับ โอ้แต้มดีนะตัวโบนัสนะดูครับพันแรกแบบ ขึ้นนำเลยอ่ะ อ่ะได้ฟื้นนิดนึงนะครับ เดอะโจ๊กไม่มี debuff ก็ตก <laughs> ตัวโบนัสเก็บไว้เล่นไม้ท้ายๆคุ้มกว่าไหมหรือเอาเลย แต่มันจะมาหาเราอีกไหมล่ะ <laughs> เฮ้ย อันนี้ก็แคนดี้โคนสองชิ้น นะครับ มากสุดน่าจะสามชิ้นไหม สามตาปั๊มนะครับ อ่า เราได้สามโหวตแล้วนะครับ เราได้เพิ่มคะแนนเยลลี่ดาวทั้งหมด สามหมื่น นะครับ แล้วก็เรามีสมบัติเหรียญด้วยนะครับ เราน่าจะปั๊มเหรียญได้เยอะขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอ้ ไอ้ดอกไม้เงินเนี่ยผมว่าช่วยได้เยอะนะครับ โอ้เสียดายนะ skill ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวโจ๊กต้องเลย bonus time แน่ๆ เออนะครับ เออแผ่นนี้อ้อมๆเนาะ หุย เลือกดีไหมอ่ะ เดี๋ยวเราดู buff แล้วก่อนนะครับ เรามี debuff ไหมเอ้ย เรามีสองอันเลยนะ debuff อ่ะ เลือกดีไหมครับ เราก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เลือกมาก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็น candy cone ด้วยนะ ตัวตัวเชียร์ลีดเดอร์นะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย แล้วก็ ดนตรีคลาสสิกได้ epic แบบสุ่มนะครับ เราใส่ดาวดนตรีแบร์แล้วกันนะครับมา นี่ทำลายออกดาวนะครับ โอเคนะครับ มาครับ โอ้ทำลายออกดาวของจริงแต่ว่าอ่าอย่างน้อยมันก็ดูดเข้าตัวให้นะครับ ก็ดีนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ <laughs> ขี้เกียจกระโดดอ่ะเออมันต้องทรงๆนี้แหละ เฮ้ย ซอมบี้นะ เลมอนเก็บไว้ผัดท้ายๆเอ้ย นี่พูดพูดไว้ก่อนเลยนะครับ มา ด่านนี้มี bonus time ได้อยู่ได้อยู่ เลมอนไว้ด่านท้ายๆแล้วกันนะครับ ยิงพู ดาวไปอันแรกคุ้มสูตรอ่าดาวครับมาครับสายดาว สอยดาวมา ด่านนี้มี bonus time ไม่เป็นไรครับซอมบี้ก็มีแม่เหล็กอยู่ ผ่านนี้น่าจะเสร็จได้นะซอมบี้ฟื้นแล้วฟื้นอีกผมว่าได้อยู่แหละ อ่ายื้อเอ้ยฟื้นครั้งที่หนึ่งครับยื้ออะไรล่ะ เงินรีบๆครบได้แล้วครับเงินรีบๆครบได้แล้ว มาครับฟื้นครั้งที่สอง น่าจะครบนะพันนี้นะครับ อ่ะ ฟื้นครั้งที่สามนะครับ อ่า อ่ะฟื้นจากไข่ชุบครับ โอ้แต้มไม่ธรรมดานะแต้มจะพันหนึ่งแล้วนะครับ ซอมบี้เฉยๆนะซอมบี้เฉยๆนะครับเนี่ย อ่าได้พุ่งจากไข่ชุบนะครับ โหแต้มอย่างโหดนะ ด้วยพลังแห่งซอมบี้ใช่ไหมครับดาวแรกคุ้มสุดนะครับนะครับ ได้ผู้ยิงจันเซียวบวกคะแนนเยลลี่จันเซียวทั้งหมด หนึ่งพัน นะครับเอ้ยหนึ่งแสน หนึ่งพันอะไรอะ แอบเสียดายอ่ะอัศวินเป็นไอ้นี่อ่ะ โอ้โห ลีนะผมว่าลีได้อยู่ ลีได้อยู่ สุดทางครับของดีมันอยู่ที่สุดทางเสมอนะ เฮ้ย ครับ เสียดายอ่ะอันนี้ถ้าย้ายนะ ถ้าย้ายได้นะ หมาป่าแล้วกันนะครับ เป็นตัวโบนัสด้วยนะ แล้วก็ได้ debuff ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ตาปั๊มนะครับ ได้เก้าโหวตแล้วนะนะครับ เพิ่มคะแนนเยลลี่ดาวทั้งหมด สามหมื่น นะครับ ตายนะ เราจะกดจุดไหนได้บ้างเนี่ย จุดนี้เลยละกัน โอ้ไม่มีอะไรให้ทำลายเลยด้วยซ้ำ แต่ไม่เป็นไรครับ กดมาแล้ว ตกจริงแต่บอกเทคนิคเฉย นี่นะครับ ลี โอ้โห มีแต่ภูปาร์ตี้อ่ะ น้อยนะครับ ลีครับ ของดวงเดอะโจ๊ก สุดทาง เฮ้ย แม่เหล็ก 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 แม่เหล็กนี่แหละนะครับ อัศวินด้วย พลังแห่งสุดทางนะครับ เอาสาต้องเอานะ บังคับเอาเลยแหละนะครับ อัศวินกับแม่เหล็กเนี่ย มาครับ โอ้ได้ โอ้ทำลายช้ำๆครับ ครับเหรอครับ เล่นมั่วใช่ครับ สะสมตาประทับให้ได้ทุกๆสามครั้งเนี่ยจะได้บัฟนะครับ อาจจะเก็บถึงสิบสอง สิบห้าอะไรอย่างงี้นะ ตีทุกอาทิตย์ครับ เฮ้ย ลีนะครับ โอ้ยสภาพ โอ้โห อมยิ้ม โอ้ย อมยิ้มไหม ต้องอมยิ้มแหละนะครับ เพราะหมีแทบไม่มีปะ ไม่เป็นไรครับ ช่างมัน <coughs> ผมว่ากลางดีกว่านะ น่าจะคุ้มกว่านะครับ สแต็กเยลลี่มาผัดเจ็ดก็ไม่น่าคุ้มนะผมว่า เยลลี่หมีไม่มีไม่เป็นไรครับ ช่างมัน นี่ครับ บอกแล้วไม่มีเราก็เสกเองได้นะ มาครับ เจอด่าน Elderberry ใช่ไหม มาครับ ได้อยู่ได้ เฮ้ย เออ ชื่ออะไรแล้ว แวมไหม เรามีกี่ปั๊มแล้วอ่ะ เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ เลือกแวมไพร์ดีไหมครับ ผมว่าเลือกแวมไพร์นะ เอาสิงโตเลยครับ จะได้แบบ หยอก หยอกเท่ากับ <laughs> หยอกเท่ากับอยากให้ผมรีไง หยอกเท่ากับอยากให้ผมรี กันนะครับ ปาบเขาให้ เอ้ย ไวดีกว่าปะไม่ทันแล้วว่า เราได้แม่เหล็กเอามาทำไมเนี่ย แม่เหล็กมีแล้ว สิบห้าโหวตได้อะไรครับ เพิ่มคะแนนเยลลี่ดาวทั้งหมด หกหมื่น นะ สิบห้าโหวตนะครับ บัฟแลไม่คุ้ม โอ้ยเสียดาย เออ ครั้งหน้าผมเลือกความไวดีกว่านะ ผมกลัวตกนะ ที่ผมไม่เลือกความไวอ่ะ ผมสารภาพก็ได้ ผมกลัวตกนะครับ โอ้ my god เสียดายนะ มันไม่ดูดจันเซียวเลยนะครับ ถ้าได้พวก Legendary มาดูดจันเซียวด้วยก็คงจะดีนะ แต่ว่าจันเซียวที่ผลิตจากไอเทมปาร์ตี้อ่ะมันดูดเข้าตัวให้นะครับ แต่ว่าที่ยิงเป็นคูลดาวอ่ะ ไม่ดูดแล้วก็ ปกติก็ไม่ดูดให้นะครับ ขนาดใช้รองเท้ากระโดดมันก็ไม่ดูดให้นะ โอ้ my god มาครับ รองเท้ากระโดดผมก็ใช้หมดหมดไปนะครับ เดี๋ยวลืม ไม่ใช่อะไร โอ้เสียดายไหมเนี่ย โอ้แสงจันทร์ข้างล่างแบบช่ำๆเลยอะ มาครับ นี่มันดูดให้นะครับ ที่ผลิตจากไอเทมปาร์ตี้อ่ะ แต่ว่าผูไม่ดูดเนี่ยเสียดายผูมาก ใช้ไปก่อนนะครับ แต่ได้แม่เหล็กมาก็ดีแล้วนะครับ ชีวิตผมติดแม่เหล็ก โหผัดเดียวนะครับ แต้มผัดเดียวนะโคตรเวอร์ มาครับ เอ้าชน ไม่เป็นไรครับ พยายามกระโดดใช้รองเท้าชนเฉย อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่ทันกี่โมงพิมพ์ก่อนเลือกอีก เอาว่าแรงไปอีกนะครับ เฮ้ย ดอกบัว มาครับ ดูดดูดดูดจันเซียวช่ำๆใช่ไหม แล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงไอ้นี่ด้วยนะ ให้เลือดนะครับนะ มาครับ มาดีด อุ้ยช่ำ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 นะครับ ดูดจันเซียวช่ำช่ำครับ ดูดไปครับ จันเซียวช่ำช่ำ พุงช่ำช่ำ เพื่อนไม่เต็มครับ เบรกนี้เดี๋ยวโจ๊กแพ้ภัยด่าน ตีบอส ใจเย็นนะครับ บอสยังไม่รีเลยด้วยซ้ำนะ ยังไม่ได้ตีเหรอครับ สัปดาห์ที่แล้วยังไม่ได้ตีเหรอ เล่นใหม่นะครับ ถ้าไม่โชว์ skill ทันแบบนี้ โอ้ my god คือด่านมันยากอะครับ ผมไม่ค่อยชอบเลยอะทำไงอะ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ทำได้แค่บ่นนะ อ่ะรอบนี้ไม่มีชนนะครับ สัตว์เลี้ยงดอกบัวให้เลือดทั้งสองตัวไม่ใช่หรอ ผมจำไม่ได้อีกตัวทำอะไรนะ แต่ตัวนี้ผมจำได้ไง ว่ามันแบบแลบลิ้นแล้วก็มันให้เลือดนะ <laughs> แลบลิ้นให้เลือดน้องน้องลูกออสนะครับ เฮ้ย โอ้น่ากลัวมาก กลัวชนน่ะ โอ้น่ากลัวมากครับ บอกเลย มาครับ พุ่งไปครับ พุ่งไปเลย เฮ้ย โห น่ากลัวอีกแล้วอ่ะ ผมจะไม่หิว ผมจะกระโดดตามแนวเยลลี่ ผมจะไม่นอกลู่นอกทางนะ มันน่ากลัวจริงๆ มาครับ เฮ้ย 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 โอ้ my god ร้องเสียงหลงเลยอะ โอ้ย ตรงนี้แหละ มันทำให้ผมกระโดดแบบ กระโดดตามใจตัวเองไม่ได้อะ ต้องกระโดดตามมันน่ะ ผมไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ ไอเลเซอร์เนี่ย อ่า skill ทันนะครับ มาเลย จัดไปเลยครับ ถ้าแต้มไม่เยอะกว่าครั้งก่อนเนี่ย แบบนางฟงนางฟ้านะครับ หาตัวดีๆไหมสุดท้าย มันจะมาให้ผมไหม เฮ้ย นี่ไง เอา พักกล้าหาญก่อนนะครับ <laughs> พักกล้าหาญนะ มาครับ เราได้สแตมป์ครบ สิบเจ็ด อัน เราจะได้อะไร เดี๋ยวมาดูนะ เฮ้ย ได้เพิ่มอัตราการยีพุกทั้งหมด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลิตเยลลี่พระจันทร์ต่างๆเมื่อทำลายสิ่งกีดขวางนะครับ ถ้าครบเนี่ยจะได้ epic แบบสุ่มสองอัน อ่า แล้วก็ได้เพิ่มคะแนนเยลลี่ดาวทั้งหมดสามร้อยนะครับ พิซซ่าผมมี skin ไหมอ่า ใส่ก่อนนะครับ มีน้ำหอยด้วยมาครับ เอาเล่นใหม่เลยนะครับ ผมลืมว่ามันไม่วิ่งอย่างที่หนึ่ง ผมลืมว่ามันต้องกระโดดขึ้นแท่นเลยนะ มันไม่สามารถแบบกระโดดช้าได้ มาครับ เฮ้ย พิซซ่าดีอย่างนี้แหละ เราไม่ต้องกระโดดไปยุ่งกับเลเซอร์เท่าไหร่นะ อันนี้ผมยอมรับเลยนะ ผมเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ มันยากเกินเหตุไปหน่อยสำหรับผมนะ คนอื่นอาจจะง่ายก็ได้ครับ <laughs> แต่สำหรับผมนี่โคตรยากเลยเมมนะครับ เมมนิดนึงเฮ้ย ที่เดิมเลยอ่ะ ที่เดิมเลยอ่ะ ตะกี้อ่ะ มันกระโดดไงอ่ะทุกคน กระโดดไม่ได้สักทีนะครับ จุดเดิมเลยอ่ะตะกี้อ่ะผมกระโดดช้าไปแหละตะกี้นะครับ มันก็เลยโดนเลเซอร์นะเฮ้ย โอ้ย พัก ชนอีกแล้ว เฮ้ย พักก่อน แม่บอกให้เธอพักผ่อนนะครับ อ่ะ แต้มน่าจะเยอะกว่าตะกี้นะครับ แต่ชนเท่ากันเลย ได้ สามพัน ก็ยังดีนะครับ ถ้าการ์ดเชิญเท่ากันจะได้บัฟเยลลี่ตกจากฟากฟ้าไม่รู้ว่าดีหรือแย่กันแน่ใช่ไหมนะครับ โอ้โห ประเดิมวันแรกนะครับ ประเดิมวันแรกนะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ ได้ที่หนึ่งนะครับ เย้